มาพร้อมแล้ว 3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ พร้อมกับน้องวัดก้านะครับ สาวไทยเชื้อสายฟรีนะครับ โอเค เข้าเนื้อหากันเลยนะ วันนี้นะครับ หรือเรียกว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ นั่นคือกิจกรรมอันนี้นะครับ Monster Evasion นะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาก็จะเห็น รูปแปลกๆโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเป็นรูป Deviling อันนี้นะครับนะ อันนี้ผมก็ลองทำไป 1 อันละนะครับ กิจกรรมนี้ทำง่ายๆนะครับ ในตอนนี้นะ ก็คือว่าเรากดรับภารกิจนะครับ วันหนึ่งได้ 5 ครั้งนะครับ เมื่อเรากดรับภารกิจ ก็ ตัวละครเราก็จะวิ่งไปหา NPC นะครับ เราเลือกได้ 2 อันว่าเราจะเอาอันไหนนะ ตอนแรกเนี่ยผมทำอันนี้ไปแล้วนะ อันบน Defense Deploy ก็คือว่าป้องกันเมืองจากพวกปีศาจนะครับ แล้วก็อันล่างก็คือ Evil อะไรประมาณนี้ก็คือตรวจสอบเผ่าปีศาจนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะทำอันล่างนะ กดไปเลย ซึ่งบนกับล่างนะครับ จะรับ quest แตกต่างกันนะ บนก็จะไปอีกทางหนึ่ง ล่างก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับนะ ก็ เป็นภารกิจง่ายๆนะครับ วันหนึ่งทำได้ 5 ครั้ง ของรางวัลก็เล็กๆน้อยๆ อันนี้ตรวจสอบสารปนเปื้อนใช่ไหม มันก็จะให้เรามา ทำอะไรนะ เราวิ่งตาม quest ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เป็น quest สั้นๆนะครับ ไม่ยาวเลย อันนี้เขามาทำอะไรอ่ะ เขามาระเบิดคีมี่ทำไม มันก็จะพาเรามายังจุดที่เป็นของภารกิจนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีคนมาหวดไอ้ monster ตรงนี้อยู่ ให้เราตรวจสอบ เอาชนะ Evil Polling 8 ตัวนะครับ เพื่อนๆก็มาจัดการได้เลยนะ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ เอาทำไมเราตีเขาไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ แจมไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องสนนะครับ แจมหมดไม่สนลูกใครนะ มันเป็นมอนกิจกรรมนะครับ มันไม่มีใครมานั่งว่ากันแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเสร็จ quest ไวๆนะ เพื่อนๆก็ต้องเลือกอันบนนะครับ นะ ไอ้ defense อะไรนั่นน่ะนะครับ แต่ถ้าอันเนี้ยก็จะค่อนข้างใช้เวลาหน่อย เพราะมันต้องตีมอนถึง 8 ตัว แล้วก็เรียกว่าถึกใช้ได้เลย เพราะว่าเป็น monster level 90 นะครับ นะ เดี๋ยวผมตีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนนั้นเลยดีกว่าวันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ 8 ตัวแล้วนะ ก็จะมีไอ้จุดเนี้ยนะครับ แดงๆฟ้าๆเนี่ยอยู่ตรงพื้นนะครับ ให้เรามากดเก็บอีกทีนึงนะครับนะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับไปส่งได้เลยนะ NPC ตัวที่ อยู่ใน map นี้นะครับ <coughs> ถึงว่าทำไม map นี้คนเยอะจัง อ๋อ เขามาทำ quest ตรงนี้นี่เอง นึกว่าเขามาระเบิดคีมี่เล่นนะครับ ไม่ใช่นะ ถ้าเป็นภารกิจสั้นๆง่ายๆแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าไอกิจกรรมตีไก่รอบที่ผ่านมานะครับ อันนั้นต้องเปิดทั้งวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> นะโอเค แล้วก็กลับไปส่งนะครับที่ NPC ที่พอนเทล่านะครับ ที่เรารับ quest มา แล้วเราก็เลือกส่ง quest ไปเลย เราก็จะได้รับ โอเคฮะ ความแตกต่างระหว่างอันบนกับอันล่างนะครับ จะได้เซนี 3,000 เหมือนกัน จะได้ไอ เดี๋ยวนะ ผมรำคาญเสียงเติมเลือดมากเลย ขอนั่งก่อนละกัน นั่ง โอเค ผมใช้เลือดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ทำไมมันเด้งน้อยจังเลย โอเค ใช้เลสนี่เองนะฮะ ใส่ประหยัด ความแตกต่างของ quest บนและ quest ล่างนะครับ ก็คือว่า ตรงเนี้ย3แถวเนี่ยเหมือนกันนะครับ เซนีแล้วก็ไอตั๋วภารกิจ 2 อัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะได้เป็นขนนกนะครับ กล่องขนนกม่วงมา 2 กล่องนะครับนะ ซึ่งอันบนเนี่ยจากที่ผมลองทำแล้วเนี่ยมันก็จะได้แค่ อ๋อ มันจะได้ลูกอมนะครับเพื่อนๆ มันจะได้เป็นลูกอม battle นะครับ ลูกอม battle ก็คืออันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันจะเป็นลูกอม battle นะครับ อันนี้นะครับนะ แต่ว่าน่าจะเป็นสีธรรมดานี่แหละนะครับ นี่ได้อันนี้มานะครับ เพื่อนๆก็ถ้าอยากได้ขนนกนะครับทำอันล่าง แต่ถ้าอยากได้ลูกอมทำอันบนนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็ง่ายๆประมาณนี้ เมื่อเราเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นให้เราส่งใช่ไหม เราก็มากดส่งได้เลยนะครับ นี่ส่งไปเลย อ่ะส่งสิ ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันทั้งเซิร์ฟนะครับ ช่วยกันทำนะ เพราะว่าผมจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ที่ผมทำนะครับ มันน่าจะเต็มไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัวพระที่ผมทำนะ ส่วนวัดก้าเนี่ยมาทำตอนเช้านะครับ ก็จะเป็นอีกหลอดหนึ่งอย่างนี้นะครับ ตอนแรก 2,000 มั้ง ตอนนี้ขึ้นเป็น 4,000 แล้ว ก็ให้เพื่อนๆมาลองทำกันดูนะครับ กิจกรรมง่ายๆนะครับ ได้ลูกอมไว้ใช้ ได้ขนนกไว้ย่อยนะ <laughs> ใช้คำว่าย่อยแล้วกัน อีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดนะครับ ซึ่งมันมีมาสักพักแล้ว แล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Dimension Deal นะครับ 5 vs 5 นั่นเองนะครับ กดไปเลยครับ Personal Match นะ ข้ามเซิร์ฟแม่งไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แพ้ชนะช่างมัน อาศัยว่าลงให้เต็มเวลาก็พอนะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเพชรเพิร์ดนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งมันทุกครั้งที่มันจัดนะครับ เราจะเข้าร่วม 1 ครั้ง 2 ครั้ง 4 ครั้ง 8 ครั้ง เราก็จะการันตีเพชรแน่นอนแล้วก็เท่าไหร่ 250 350 450 นะครับ และเมื่อเราชนะนะครับนะ เมื่อเราชนะในแต่ละครั้งเนี่ยพวกนี้ผมได้รับหมดแล้วนี่หว่า อ๋อ ได้รับหมดแล้ว เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ย หน้านี้เนี่ยผมรับหมดแล้วก็น่าจะไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ โอ้ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะได้เป็น season quest แทนในส่วนที่ยังไม่สำเร็จนะเพื่อนๆ แต่ว่าลงในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้อัพอันนี้ด้วยใช่ไหม มันจะอัพไอ้นี่มา เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนเอ่ย ชืบ นี่มันจะอัพดาวตรงนี้นะครับให้เรานะครับ ซึ่งตอนนี้ของวอดก้าก็อยู่ Silver 1แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้น่าจะเป็น Silver 1 2 3 น่าจะ ประมาณ ROV นะฮะประมาณนั้นนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ไอ้นี่นะครับก้อนดำๆนี้ไปแลกของนะโอเค อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าขอบคุณมากๆนะครับ ที่ไม่มี Guild League <laughs> เพราะว่านี่นะครับใช่ไหมพอวันไหนมี Guild League แล้ว แบบมันน่าจะเป็นรายอาทิตย์นะ น่าจะเป็นรายอาทิตย์ก็จะแจกแมวให้เราใช่ไหมชดเชยเพชรอีกแล้วก็กล่อง Guild League อีกนะครับ เรียกว่า ใส่ฟรีนะครับ หรือว่าใส่เติมใส่ไหนๆก็ได้นะฮะเพชรฟรีแมวฟรี150เนี่ยยิ้มแน่นอนนะครับ โอเค เยี่ยมมากๆเลย อยากให้มีโอดินครับตลอดไปนะครับ กด1นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ยอดผู้ติดตามเนี่ยจะได้พุ่งทะยานในวัยผมจะได้เติบใหญ่กับเขาสักทีนะ โอเค งั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกัน ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนวอดก้า bye bye นะครับ สวัสดีครับ